สิ่งที่คนหลายๆคนไม่สามารถที่จะทำได้นะคะมาให้กับพวกเราได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ และการเรียนรู้ตรงนี้เอง ครูเชื่อมั่นเหลือเกินว่าจะสามารถอยู่ในใจของพวกคุณและคุณสามารถเอาสิ่งเหล่านี้ไปปฏิบัติได้นอกเหนือจากสี่ปีแต่สามารถจะเอาไปใช้ได้ทั้งชีวิตนะคะ ค่ะปรบมือให้กับท่านอาจารย์ประมวลเพ็งจันทร์อีกครั้งนึงค่ะ นะคะ แนะนำเลยเนาะค่ะนะคะคุณเคยอ่านหนังสือเกี่ยวกับเรื่องของบุคคลคนหนึ่งที่สามารถที่จะเดิน จากประเทศไทยเดินตั้งแต่ภาคเหนือลงไปภาคใต้เลยไหมคะ ไม่เคยเป็นคุณคุณทำได้ไหม แต่มีคนคนหนึ่งทำได้ คนคนนี้ค่ะ ครูของครูเองนะคะ นั้นวันนี้ ก็ต้องให้คุณครูมอบความรู้ให้กับเด็กๆเป็นรุ่นเป็นรุ่นเป็นรุ่นต่อไปค่ะ
ครับขอบพระคุณอาจารย์กอล์ฟมากครับผม ไม่ทราบว่าท่านตำแหน่งวิชาการน่าจะเป็นศาสตราจารย์แล้วน่าจะผมออกไปจากมหาวิทยาลัยนาน แต่ผมก็เรียกด้วยความเคยชินเรียกอาจารย์ป๊อกนะครับ ขอ ขอขอโยงเลยถ้าอย่างนั้นถ้าอาจารย์ป๊อกเป็นลูกศิษย์พวกเราก็เป็นหลานศิษย์ผมนะครับอย่างนั้นวันนี้ยินดีมากที่ได้มาพบกับหลานศิษย์ ผมออกจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ครับ หลังจากที่ ได้ใช้เวลาในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่มาเป็นเวลาพอสมควรและคิดว่าชีวิตที่เหลืออยู่มีน้อยละก็อยากจะศึกษาเรียนรู้นะครับแล้วก็ตัดสินใจว่าการเรียนรู้ที่สำคัญก็คือการเรียนรู้ที่เราไม่มีอำนาจอะไรอยู่ในมือเราอีกละ เพราะฉะนั้นผมจึงเดินออกจากบ้านโดยไม่มีสตางค์ติดตัวแล้วก็ไม่ต้องการจะไปพบคนที่รู้จักใครแล้วก็ไม่ต้องการที่จะขอความช่วยเหลือจากใครตั้งใจว่าชีวิตจบแค่ไหนก็เอาแค่นั้นถ้าวันหนึ่งถ้าไม่มีอาหารกินไม่มีน้ำดื่มก็ย่อมจะจบชีวิตนะครับแล้วก็ตั้งใจว่าอย่างนั้นจริงๆนะครับเพราะเหตุว่าชีวิตที่ตัวเองมีอยู่นั้นถือว่าใช้มามากละ ควรจะจบได้ละแต่แปลกนะครับนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ที่ผมเดินทางออกจากบ้าน นะครับอาจารย์ภรรยาผมก็เป็นเป็นครูสอนหนังสืออยู่ที่คณะวิจิตรศิลป์เนี่ยนะครับผมยังจำได้วันที่ผมกอดภรรยา ในเช้ามืดของวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เวลาตีห้าจำแม่นเลยครับ ผมรู้สึกตัวว่าผมคงไม่ได้กลับมากอดผู้หญิงอันเป็นสุดที่รักคนนี้อีกแล้วจึงกอดเธอแต่แน่น และด้วยความรู้สึกว่านี้เป็นการจากลากันเป็นครั้งสุดท้ายครับแต่สุดท้ายชีวิตไม่เป็นอย่างนั้นครับผมกลับสามารถเดินทางได้อย่างยาวไกลครับยาวไกลจนกระทั่งล่าสุดก่อนที่ผมจะมาที่นี่เนี่ยครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง จนถึงวันที่วันที่สองเดือนเดือนก่อนนะนะ จนกระทั่งมาถึงวันที่สามเดือนสิงหาคมนี้ผมไปเดินทางที่หิมาลัยที่อยู่ทางเหนือสุดของอินเดีย แล้วก็เพิ่งกลับมาถึงเมืองไทยเมื่อวันที่สี่ ก็คือเมื่อวานแล้วก็มาพบพวกเราวันนี้นะครับเมื่อคืนนี้เดินขึ้นตึกมายังรู้สึกเหนื่อยเลยนึกว่าตอนนี้กำลังเดินอยู่บนหิมาลัยเพราะเดินอยู่หิมาลัยนี่มันมีอากาศออกซิเจนน้อย เหนื่อยง่ายตอนตอนเดินขึ้นมาก็เอ๊ะเราเหนื่อยเอาไม่ใช่ดิที่นี่เมืองไทยแล้วอะไรเงี้ยนะครับมีเรื่องจะเริ่มต้นเล่าโดยที่ไม่เกี่ยวกับประเด็นสักเท่าไหร่แต่เป็นเรื่องที่ผมอยากจะบอกความรู้สึกของผมที่วันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องการ การศึกษาเนี่ยนะครับในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดนี้ คือผมไปที่ หุบเขาหิมาลัยแล้วมีไกด์นำไปที่วัดวัดหนึ่งที่เก่าแก่มาก ตามประวัติบอกว่าสร้างไว้ประมาณพันปีนะครับโดยประมาณมากกว่านิดหน่อยนะครับแต่ที่ผมก็ไม่รู้วัดนี้เป็นวัดที่เขา สำคัญอย่างไรนะครับเพราะไกด์ไม่มีความสามารถจะอธิบายเรารู้เลยบอกว่ามีภาพจิตรกรรมที่สวยและเป็นงานประติมากรรมที่มีลักษณะที่แปลก ผมก็ไปที่วัดนี้แต่ทันทีที่ผมเข้าไปใน วิหารหรือจะเรียกบ้านเราเป็นโบสถ์คงเป็นประมาณนี้นะครับผมกลับตื่นตะลึงกับสิ่งที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้า เพราะในวัดในวิหารหรือในโบสถ์เนี่ยนะครับสร้างในแปลกประหลาดมากนะครับและที่สำคัญคือมีภาพจิตรกรรมฝาผนังที่งดงามจนผมตื่นตะลึงเพราะผมเรียนทฤษฎีมาทางด้านพุทธศาสนาและพุทธปรัชญาและผมเคยเรียนพุทธปรัชญาตันตระโดยเชิงทฤษฎีแต่ผมยังไม่เคยเห็นสภาวะหรือสถานที่ซึ่งเป็นการสร้างขึ้นตามคติของพุทธตันตระเลยนะครับในชีวิตจริงๆของผมเพราะพอเข้าไปในภาพในวัดนี้ผมจึงรู้ว่านี้คือพุทธตันตระที่ยังเหลืออยู่ ที่เหลืออยู่เพราะมันอยู่ในหุบเขาที่ไกลมากอยู่ริมแม่น้ำสินธุแม่น้ำสินธุซึ่งเป็นที่มาของประเทศอินเดียในปัจจุบันเนี่ยนะครับเพราะคำว่าอินเดียมาจากคำว่าสินธุซึ่งเป็นชื่อแม่น้ำ ผม ขอโทษนะครับผมไปกับคณะของคุณหมอ อ่ายี่สิบสี่ท่านผมด้วยเป็นยี่สิบห้าคนปกติเวลาผมเข้าไปที่ไหนคุณหมอก็จะชวนผมคุยเรื่องโน้นเรื่องนี้ผมบอกว่าที่นี่ผมยังคุยอะไรไม่ได้เลยผมขอให้ผมอยู่เงียบๆก่อน ผมรู้สึกตื่นตะลึงกับสิ่งที่มันปรากฏอยู่เบื้องหน้าไม่ว่าจะเป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังรูปของพระพุทธเจ้ารูปของพระโพธิสัตว์นานาที่อยู่ในที่นั้นนะครับมีลวดลายวิจิตรพิสดารที่สำคัญโครงสร้างของเขานะครับอยู่ที่วิหารหลังนี้แต่มีช่องเล็กๆมองไปข้างนอกก็กลับเห็นหน้าพระพุทธเจ้าอยู่ข้างนอกไปอีกอะไรเงี้ยนะครับเป็นสิ่งประหลาดมากที่ประหลาดมากก็จะบอกพวกเราอย่างนี้ครับว่า สิ่งที่เหลืออยู่ได้นี้นะครับ เป็นเพราะศิลปินครับ ผมศึกษาประวัติย้อนหลังเมื่อออกมาจากวัดนั้นแล้วจึงไปหาซื้อหนังสือมาว่า พระภิกษุ ที่ไปศึกษาพุทธตันตระที่แคชเมียร์ซึ่งเป็นศูนย์กลางของพุทธศาสนาในสมัยนั้น กลับมาพร้อมกับนำศิลปิน จำนวนยี่สิบกว่าท่าน ที่มีฝีมือโดดเด่นที่สุดกลับมาที่นั่นเพื่อจะมาสร้างวัดนี้นะครับในทำเลชัยภูมิที่ถูกต้องตามข้อกำหนดคืออยู่ในหุบเขาอยู่ริมแม่น้ำที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็สร้างวัดนี้ขึ้นมานะครับสร้างเสร็จแล้ววัดนี้ต่อมาพุทธศาสนาก็เสื่อมถูก ศาสนาอื่นซึ่งเขามีความเชื่อว่าการสร้างวัดหรือสร้างรูปเคารพนี้ผิดหลักความเชื่อนะครับจึงต้องทำลายทิ้งแต่วัดนี้ไม่ถูกทำลายทิ้งจึงเหลือตกทอดมาให้ผมได้สัมผัสได้ในปัจจุบันนี้และก็เป็นการสัมผัสได้ในความรู้สึกที่ว่านี้คือความหมายที่ยิ่งใหญ่สำคัญตำราคัมภีร์หรือความเชื่อที่เป็นข้อปฏิบัติในชีวิตประจำวันถูกทำลายทิ้งหมดแล้วแต่ด้วยฝีมือของศิลปินฝีมือของช่างฝีมือของคนที่มีความรู้สึกได้ว่าความหมายที่อยู่ในใจของแต่ละคนเนี่ยสามารถถ่ายออกมาเป็นรูปธรรมรูปรูปลักษณ์ต่างๆได้เนี่ยนะครับก็เป็นความรู้สึกที่ดีมากแล้วก็ตั้งใจในวันนั้นเลยนะครับว่ากลับมาเมืองไทยจะมาพบกับคณะกับนักศึกษาคณะวิจิตรศิลป์ผมอยากพูดความรู้สึกนี้เพื่อจะบอกพวกเราว่าสิ่งที่พวกเรากำลังเริ่มต้นกำลังเริ่มต้นนะครับที่จะดำเนินในบนเส้นทางนี้ขอให้พวกเราได้โปรดรู้รู้สึกตัวนะว่าเรากำลังเริ่มต้นบนหนทางที่มีความหมายที่ลึกซึ้งยิ่งใหญ่สำหรับมนุษยชาติ ตำราที่เขียนโดยนักวิชาการเมื่อพันกว่าปีมานี้ถูกเผาทำลายทิ้งหมดแล้วครับ ไม่เหลืออยู่เลย แต่รูปลักษณ์งานศิลปะที่โดดเด่นเป็นที่สุดนี้นะครับยังเหลืออยู่ในปัจจุบันทำให้คนอย่างผมคนหนึ่งที่เกิดหลังจากนั้นมาอีกพันกว่าปียังเป็นสามารถสัมผัสรับรู้ความหมายที่ลึกซึ้งนี้ได้ผมยังตั้งใจเลยนะครับว่าเดี๋ยวผมจะกลับไปที่นี่อีกสักครั้งหนึ่งกลับไปเพื่อใช้เวลากับที่นี่จริงๆเป็นเวลาที่นานกว่านี้แต่สิ่งที่จะพูดต่อไปนี้นะครับเป็นสิ่งที่ว่าจะพูดถึงความหมายที่สำคัญของพวกเราทุกคนที่กำลังเริ่มต้นก้าวเดินในบนเส้นทางสู่ความเป็นศิลปินที่ยิ่งใหญ่ที่จะสามารถสร้างสรรค์ สร้างสรรค์งานสร้างสรรค์ชีวิตของเรานะครับให้มีความหมายที่สำคัญเพราะสิ่งที่จะคุยกันในวันนี้ผมคงไม่ได้คุยในลักษณะเชิงวิชาการนะครับเพราะเหตุว่าผมไม่ได้อยู่ในแวดวงวิชาการแล้ว กระแสการศึกษาในโลกยุคใหม่ผมก็ไม่มีความรู้แล้วครับขอโทษนะครับผมเชยมากแม้กระทั่งผมไม่มีเครื่องมือสื่อสารทันสมัยติดตัวใช้เลยนะครับผมไม่มีโทรศัพท์ ผมไม่มีอุปกรณ์ผมไม่มีความสามารถทำอะไรได้เลยครับใครจะติดต่อผมเนี่ยก็ต้องใช้วิธีโบราณเท่านั้นนะครับคือสืบหาตัวผมว่าอยู่ที่ไหนแล้วก็ไปพบกันที่นั่นผมไม่มีความสามารถจะสื่อสารอะไรกับใครได้แต่ผมเชื่อว่าสิ่งที่มันกำลังจะทำอยู่เนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่กำลังจะต้องการสื่อสารความหมายอะไรบางอย่าง และผมกำลังต้องการจะบอกพวกเราทุกคนในเบื้องต้นนี้ว่าพวกเรากำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่มีความหมายและความสำคัญและมีคุณค่าต่อโลกใบนี้เป็นอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะพูดวันนี้ผมอยากจะพูดถึงชีวิตของพวกเราที่กำลังเป็นนักศึกษา และผมอยากจะบอกอะไรบางสิ่งบางอย่างผมจะไม่ตั้งชื่อก่อนตั้งชื่อก่อนแล้วเดี๋ยวไปคิดถึงชื่อนะครับผมจะเล่าไปก่อน ผมมีเรื่องที่จะบอกว่าพวกเรามีวันนี้สิ่งแรกที่ผมอยากจะพูดเนี่ยนะครับมีเรื่องเรื่องนี้ครับตั้งชื่อว่าอย่างไงไม่รู้ เอาเป็นว่า เมื่อปีสองพันห้าร้อย เอ๊ะ อาจารย์ที่ประวันหนังสือที่ผมเขียนนี่ผมไปเดินทางไปทิเบตเมื่อไหร่นะครับ <laughs> ผมลืมไปแล้วประมาณสักห้าร้อยห้าสิบห้าเจ็ดใช่ไหม ห้าห้าเจ็ดนะครับผมลืมปีเพราะผมเป็นคนไม่เคยจำนะครับในปี สองพันห้าร้อยห้า สิบเจ็ด ผมเดินทางเพื่อจะได้ไปจาริกรอบภูเขาไกรลาสนะครับเรียกไกรลาสก็เราอาจจะไม่รู้จักแต่ไกรลาสก็คือภูเขาพระสุเมรุ ไกรลาสนี่เป็นชื่อในภาคภาษาสันสกฤตถ้าคัมภีร์ทางพุทธศาสนาบาลีจะเรียกภูเขายอดนี้ว่าเขาพระสุเมรุเดี๋ยวพวกเราที่เรียนทางวิจิตรศิลป์ต้องไปศึกษา งานจิตรกรรมฝาผนังของประเทศไทยและที่จิตรกรรมฝาผนังนี้จะต้องมียอดภูเขาพระสุเมรุ ซึ่งอยู่เป็นศูนย์กลางของจักรวาลนะครับ ผมได้รับเกียรตินะครับจากมูลที่พันดาราเมื่อเขารู้ว่าผมเป็นนักเดินทางและเดินทางมาเยอะแล้วนะครับ วันหนึ่งผมก็ได้พบกับอาจารย์กฤษดาวันและอาจารย์กฤษดาวันก็ถามผมว่าอาจารย์มีความสนใจจะไปจาริกคือเดินนะครับรอบภูเขาไกรลาสไหม ผมบอกว่า ผมสนใจครับผมตอบไปภาษาซื่อเนี่ยนะครับได้คำตอบเพียงแค่นี้อาจารย์กฤษดาวันก็รู้ว่าผมสนใจก็เลยไปจัดการที่จะเตรียมการเพราะปัจจุบันนี้ภูเขาไกรลาสซึ่งเป็นทิเบตในอดีตนะครับแต่ปัจจุบันนี้เป็นส่วนหนึ่งของประเทศจีนและประเทศจีนกับประเทศทิเบตซึ่งถูกผนวกกันเนี่ยมันมีกฎระเบียบในการเข้าไปสู่ประเทศทิเบตที่ยากมากเนื่องจากว่า เป็นประเทศซึ่งมันมี